เคยไหมครับ นอนทั้งคืนแต่ตื่นมาแล้วยังรู้สึกเพลีย บางคืนตาค้างทั้งคืน ตื่นมากลางดึกเพราะว่าร้อนวูบวาบ หรือต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆ จนบางครั้งหนีไม่พ้นต้องพึ่งยานอนหลับ
หลายคนอาจยังไม่รู้ จากงานวิจัยเมื่อปี 2014 พบว่าการใช้ยานอนหลับกลุ่มเบนโซไดซิปีนต่อเนื่องกันเกิน 3 เดือน เพิ่มความเสี่ยงของสมองเสื่อมราว 30% หากใช้ติดต่อกันเกิน 6 เดือน ความเสี่ยงอาจสูงขึ้นมากถึง 80% การพึ่งแค่ยานอนหลับไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง และอาจเสี่ยงต่อสุขภาพสมองในอนาคตด้วยครับ
ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุของการนอนไม่หลับ มักจะเริ่มจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน คอร์ติซอล หรือเมลาโทนิน
เมื่ออายุมากขึ้น ฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับจะค่อยๆลดลง ไม่ว่าจะเป็นเมลาโทนินที่ช่วยให้ร่างกายหลับลึก โปรเจสเตอโรนร่วมกับกาบาที่ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ระดับเอสโตรเจนที่ลดลง หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลที่สูงเกินไป จะส่งผลให้หลายคนต้องตื่นกลางดึก
ถ้าคุณนอนไม่หลับมานานหรือเริ่มมีปัญหาความจำนี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ดังนั้นทางออกจึงไม่ใช่แค่การเพิ่มยานอนหลับ แต่เราต้องแก้ที่รากของปัญหาการนอน
เริ่มจากประเมินความรุนแรงของอาการ ตรวจวัดระดับฮอร์โมนและคุณภาพการนอน และปรับระดับฮอร์โมนให้เหมาะกับคุณครับ
ผมนายแพทย์จุฑศจากกายชวดล
ผมนายแพทย์ภัทร วิริยะบัณฑิตกุล
และนี่คือ 120 WellnessVilla
The journey to longevity begins here.